เรียบร้อยแล้วครับ งานเนียน นี่ครับ
มือใหม่เกรดดินเป็นจังซี่ล่ะ
เนี่ย เนียน เนียนอยู่ เนียน ค่อยๆ แต่งเอา มา นี่ครับ ค่ายแมท ช่วงท้ายของคลิป มาสอนวิธีการตั้งผาน คันไผฮู้แล้วผ่านครับ สำหรับมือใหม่เนาะ มือใหม่ที่แบบเพิ่งเล่นรถไถ ของโตเดือนหนึ่งกันเนาะเฟรม รถไถ
เดือนเดียว
เดือนเดียวนี่แหละ อยู่ที่กัน มือใหม่คือกัน เบิ่งครับ สีบ่ได้ฮอดลอก เอา สีผานบ่ได้ฮอดลอก มันอยู่ที่การเรียนรู้ครับ มาสิมาสอนการตั้งผาน มือใหม่ มือใหม่เบิ่งไว้ครับ ก็เอาไปปรับใส่กับรถเจ้าของ
ฮูสลัก
อันดับแรกเลย
ผมใส่ข้างหน้าปกติ ทั้งสองข้าง
ฮูสลัก นี่บ่ ฮูนี่บ่
แม่น
แขนมันนี่
แขน นะครับ แล้วก็แขนกลางนี่
แขนกลาง
เฮายันออก เฮาแนมนี่ให้เสมอพื้นโลกนะ ให้มันเสมอพื้นโลก
หมายถึงว่ามันวางลงกับพื้นที่มัน
แม่น วางลงกับพื้นนี่เรียบ
การวางผานลงให้มันกับพื้นนี่มันวางเสมอ
แม่น
แล้วก็เบิ่งอันนี้บ่ครับ เบิ่งนี่บ่
แม่น เบิ่ง
เออ
เบิ่งคาน
เบิ่งคาน
เสมอพื้น
มันบ่ตึงบ่หย่อนบ่ มันวางลงพอดีแม่นบ่นี่
ตัวนี้เฮายันออก เฮาวางผานแล้วเฮายันออก ให้มันเสมอ แล้วก็ยกแขนนี่
ยกแขน
แต่แขนตัวนี้ใส่ร่องกลางปกตินี่แหละ ทั้งสองข้าง
ฮูกลาง ฮูกลาง
เฮาขันแล้วเฮาก็ล็อก
นี่คือตั้งแล้วแม่นบ่นี่
แม่น
นี่คือวางระดับกับพื้น เอาเบิ่ง ก็เบิ่งมันขนานกับพื้นครับ มันผานหน้าเป็นหยังคือยังยกเอา
ผานหน้าเฮามายกตัวนี้ขึ้น
ไหน
เพราะว่าเวลาเฮาไถล้อนี่เฮาลงร่องข้างหนึ่ง ถ้าเกิดเฮาบ่ยกตัวนี้ขึ้น ผานหน้ากินเลิกบัดรถเป๋
อ๋อ
นี่ก็มีส่วน
ผานหน้ามันลอย ลอยหน่อยนึง
แม่น ลอยประมาณนิ้วหนึ่ง
ลอยเพื่อว่า
เฮาดึงแขนข้างขวาขึ้น
ดึงแขนข้างขวาขึ้นให้ผานหน้ามันลอย
แม่น จังหวะรถลงร่องปุ๊บ ผานมันก็สิกินส่ำกันเสมอ เสมอ ลูกหน้าลูกท้ายสิเสมอกัน
กินส่ำกันหมด
แม่น
ผานหกใบนี่ครับ มันสิกินส่ำกัน เพราะว่าเฮาตั้งให้มันลอยหน่อยนึง ไถจริงอะมันลงร่องบัด ไถจริงมันลงร่อง มันก็สิเฮ็ดให้มันกินเสมอ ปล่อยมือ ปล่อยมือไถเลยเลยเหรอ
เออ นี่ไฮไลท์
นี่ไฮไลท์ ไฮไลท์ไว้ยังไง
ไฮไลท์ ไฮไลท์เร่ง มาเร่งขี้เมานี่
เออ เร่งขี้เมาวะ
ไอ้เร่งขัดท้ายนี่ให้มันตรงกับอันขอบล้อด้านในนี่ ขอบล้อด้านใน
อ๋อ ให้มันปัก มันปักเฉียงแน่
ให้มันเฉียง ให้มันเฉียงหน่อยนึง
องศามันนี่ องศาขี้เมานี่ ใบที่มันปักพื้นกับใบที่มันข้างบนนี่ มันปักมุมล้อบ่
จังหวะ
นี่ล้อนอกที่อยู่นี่บ่
แม่น จังหวะไอ้ผานลูกท้ายกินโค้งจังซี่ ผู้ลางคนเพิ่นสิปัก เพิ่นสิปักจังซี่
ลงตรง
แต่ของผมสิให้มันเอียงจังซี่หน่อยหนึ่ง ให้มันค้ำหน่อยหนึ่ง
นี่ครับ
ให้มันยันไว้หน่อยหนึ่ง
เบิ่งแขนครับ มันสิปักเฉียงนะครับ คัดท้าย บักขี้เมานี่ครับ มันสิฟันเฉียงๆ นะครับ
แม่น มาแนมเบิ่งตัวนี้นี่ ตั้งให้มันไปประมาณ 45 องศานะ
เบิ่งเอาเนาะ
แม่น
เนี่ย เคลียร์ดินมันนี่ครับ
เล็งเบิ่งให้ขี้เมามันตรงกับ ให้คัดท้ายมันตรงกับไอ้อันนี้ ขอบล้อด้านใน
สปริงล่ะ
สปริง
มีผลบ่
สปริงมีผล
มีผลเหมือนกันบ่
มีผล ไถตื้น ไถเลิก
อ้าว
คันดินอ่อน
ดินไถง่าย
ให้ปรับ คันดินอ่อนให้ปรับไอ้น็อตตัวนี้ขึ้น ปรับขึ้นให้มันยัน
ให้มันแข็ง
ให้มันยัน
เออ ให้มันยันไว้
ให้สปริงมันแข็ง
เออ คันดินอ่อน เพราะมันสิลงเลิก
บ่นั้นลงเลิกโพด รถบ่แล่นมันกินน้ำมัน คันดินแข็งเราก็ปรับลง
เออ ดิน
ตามสภาพดิน เฮาปรับตามสภาพดิน
ดินแข็งก็ปรับลง ให้มันปักลงเลิก
ครับ
นี่ครับ
บ่มีหยังหลายหรอก
นี่แหละค่อยๆ
มือใหม่คือกัน
จริงๆ มือใหม่นี่มันต้องค่อยๆ แต่งเนาะ
แม่น
มันบ่ได้ขับแล้วก็แล่นจิ้วๆ เด้รถไถ บางคนขับเห็นรถนี่บิดไปเลยเนาะ ลำดาบไปเลย
แรกๆ ผม โอ้ เทื่อสิแล้วงานหนึ่งลงรถไป 10 เทื่อพุ้น
เออ นี่แหละครับ
เทื่อสิปล่อย โดนๆ ไปก็ปล่อยมือได้จังซี่ล่ะ
ปล่อยไถเลย
ปล่อยไถเลย
ปล่อยไถ ปล่อยอะไรกันเองเลยว่ามันมีรีโมท นี่แหละครับ ตั้งแขน เบิ่งผานหน้า เบิ่งขี้เมา เบิ่งสปริงครับ นี่แหละครับ ถ่ายคลิปมีความรู้มาแชร์กันครับ มีมาบอกกันครับ เล่าสู่กันฟังครับ นี่ก็มือใหม่ครับ ฝายยังขาวๆ อยู่เห็นปะ แต่อาศัยเรียนรู้เองครับ อาศัยไถไปแล้วก็ลงมาแต่ง
กำลัง 50 ชั่วโมงแรก ผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลย เบิ่งสภาพการเกรดดินก็ฮู้ว่าเป็นมือใหม่
แต่เนี่ยอยู่ค่อยๆ แต่งเอา มันคือให้มันเป็นมื้อสองมื้อมันบ่เป็นดอกคนเฮา
บางคนเพิ่นส่วนหลายเพิ่นสิแต่งใบมีด แต่ว่าผมบ่ทันได้แต่ง
แต่ใบมีดนี่มันอยากคม มันอยากปักดิน ค่อยๆ เลี้ยงเอาครับ มันก็เดี๋ยวมันสิเข้ามือเอง นี่ครับ ความรู้ ความรู้อยู่คู่กับรถนี่แหล้ว เอา เจอกันใหม่ครับ ปิดคลิปลากันไปก่อนครับ ความรู้อาจสิบ่หลายก็น้อยครับ เอาไปประยุกต์ใช้กับรถเจ้าของครับ สำหรับมือใหม่ครับ มือใหม่ มือใหม่อีหลี เหม็นขี้เก๊กเลยครับ นี่ครับ อ่ะ เจอกันใหม่ครับ มีสาระแน่ บ่มีแน่ อย่าว่ากันครับ เจอกันใหม่ครับ ลาไปก่อนครับ เนี่ย ช่างฟิล์ม เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ